ตอนนี้ผมเป็นคนลาวแล้วนะครับ เพราะเขาบอกว่าถ้าเป็นคนลาวเนี่ยเราจะได้การ์ดงานดองฮะ ซึ่งตอนนี้ผมได้การ์ดงานดองเป็นของตัวเองแล้วนะ เดือนนี้ผมได้มาแล้วต้องสองงานน่ะเขาบอกว่าคนลาวเนี่ยนะฮะในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยอาจจะได้บัตรงานดองเนี่ยประมาณ สามสี่ ใบเลยด้วยกัน เพราะว่าที่สปปลาวนี่ม่วนซื่นนะ งานบุญ งานตั้งกองบ้าน งานทอดกฐิน งานหมู่บ้าน งานประเพณี หรืองานดองงานดีเนี่ยจะจัดขึ้นเกือบทุกเดือนเลย แล้วก็ผมได้การ์ดเป็นของตัวเองมีชื่อผมด้วย ก็วันนี้เราจะไปนะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของแอดมินอ้อยครับ ก็เลยว่าเราวันนี้เราจะไปกันว่าไปเราจะไปโพนโฮง <laughs> มาแล้วเลย
ไม่ได้ทา
<laughs> ลิฟต์ยังไม่ได้ทา <laughs> เดี๋ยวผมก็จะไปเปลี่ยนเสื้อเหมือนกันนะ ที่จะไปงานดองที่โพนโฮง ซึ่งจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งงานสู่ขวัญ
งานดอง
งานดอง สู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือ เป็นพิธีกรรมอีกแบบหนึ่งแต่ผมอะไปที่เซนต์พิล่าไปที่โรงแรมไงก็เลยไม่ได้เข้าไปรับรู้พิธีกรรมประเพณีแบบนั้นนะ เดี๋ยวนี้เราจะไปโพนโฮงกัน ไปแต่งงานกันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะไปโพนโฮงกันไปงานแต่งกันครับ ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ แล้วผมมาถึงแล้วครับที่เมืองโพนโฮงนะ อยู่ที่แขวงเวียงจันทร์เราไม่เคยมางานอย่างนี้เลยนะ เขาจะมีพิธีสู่ขวัญสร้างครอบครัวใหม่ แล้วเสร็จเรียบร้อยตอนเย็นเขาก็จะมีงานเลี้ยงกันนะ แล้ววันนี้ผมมากันกับน้องนกคนสวยแอดมินอ้อย แล้วก็น้องกี้เด้แล้วก็ตากล้องตีเด้เราจะไปร่วมแสดงความยินดีเนาะกับน้องฮักของแอดมินอ้อยกับกี้
หักอะไร
น้องฮัก
น้องจริงๆ
เขาเรียกว่าอะไรนะน้องจริงๆลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
ไปเรามาเจอ
ไปทางไหน
คุณแม่เจ้าสาวเด้คุณแม่ของนุ้ย นี่ก็เป็นคุณพ่อของนุ้ยนะซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง เป็นพี่น้องกันกับของพ่อแอดมินอ้อย
แม่
แม่ฝ่ายแม่อ้าวพีท
นั่นแม่ของ
หลานแม่ของตาอ้อยอ่าเราเจอกันบ่อยๆนะวันนี้ก็เลยมาแสดงความยินดีนะ กับน้องนุ้ยนะฮะที่จะเข้างานดองกับบ๊อบบี้ คุณแม่เป็นไงบ้างมีความสุขวะ
มีความสุขมากมาก
มีความสุขมากนะ
ภูมิใจลูกได้กินดอง
แล้วคุณพ่อนะ
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
แม่
อยากบอกอะไรไหม
เห็นลูกกินดอง
ได้เนี่ยสี่โมงเลย
เป็นผู้เดียวเมียเดียวผู้แก้วเมียทิพย์ผู้ห่างเมียมีพ่อแม่ได้เพิ่งได้อิงหลาย
เออวันนี้คุณแม่เนี่ยงามเลยเด้อ
ๆโดยขอบใจขอบใจ
โอ้ยสบายดี นี่แม่ใครอ่ะ คนนี้แม่ใคร แม่แอดมินอ้อยเด้หน้าตาเหมือนแอดมิน
หูแต้มเฮาบ่ฮู้ฮู้คนเต้
วันนี้งามเลยเด้ นี่ไง จื่อได้บ่จำจำได้บ่น้องน้องนุ้ยที่ไปกระโดดน้ำที่ตาดตาดแซ่ ตอนนี้แหละ
ดิดดองดอง
เออได้ดองแล้วเลย
มีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว รู้สึกเป็นไงบ้าง จอดใจเลยเด้
ธรรมดาซิสเตอร์
เฮ้ยธรรมดาอย่าหน้าตายิ้มเลยเด้ มีความสุขละรู้ แล้วแล้วนอกจากแต่งดองไปแล้วยังไปกระโดดน้ำตาดแซ่ได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่นะ
นี่จะกลับบ้านอยู่ดี
ครับ นี่เจ้าบ่าวหล่อไหม
ตากองสำรองดี
เจ้าบ่าวหล่อนะอืมตกลงใครโชคดีกันแน่คนนี้โชคดีหรือคนนี้โชคดี เจ้าเจ้าสาวก็ยิ้มมาหยุดเลย เจ้าบ่าวก็หล่อ เจ้าสาวก็งาม
เจ้าสาวมาไหมเจ้าสาว
รู้สึกเป็นไงบ้าง เมื่อกี้ไปถามเจ้าสาวมาแล้วเด้อ เจ้าบ่าวรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ก็ก็ปกติเลยเพราะว่าก็อยู่ร่วมกันมากันสามปีเพราะเราไปมั่นกว่าไปมันก็น่าจะอยู่โรงพยาบาลมาแล้ว ก็ เดี๋ยวนี้ก็อ่าทุกอย่างก็พร้อมแล้วก็เลยจัดงานแต่งกันมาก็ทุกอย่างก็คือเก่ากันแหละ
น่ารักน่ารักนะ
โดย
เออจัดแบบพิธีแบบน่ารักน่ารักเพิ่งเคยมาเที่ยวแรกเลยนะครั้งนี้นะ
อืม
อยากมารู้เลยว่าพิธีสู่ขวัญสร้างครอบครัวใหม่นี้เป็นยังไง
ขอบใจขอบใจ
โดยขอบใจมีความสุขหลายๆเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
คนนี้แม่คนนี้แม่เจ้าบ่าวอ๋อสบายดี
สบายดีสบายดี
มีหน้าล่ะลูกชายเนี่ยหล่อจากไหนจากแม่นี่เองคุณแม่
จากหล่อหล่อได้แม่
หล่อได้แม่นะ
หล่อได้พ่อได้แม่ โดย ขอบใจได้ที่มา
โดยขอบใจคือกัน
ที่มางานคุณน้อง
โอ้ฮักแพงกัน
โดย
น้องนุ่งกันเนาะเห็นกันมาเล่นนำกัน
โดยขอบใจนะพี่น้องหลาย
อยากมางานอย่างเงี้ยงานแบบมีความสุขเด้
ๆขอให้ลูกทั้งสองฮักกันตลอดไปแล้วก็พ่อแม่ก็ภูมิใจเนาะ
งานบายศรีสู่ขวัญงานดอง ประเพณีของคนลาว และทางภาคอีสานจะคล้ายๆกัน พิธีบายศรีสู่ขวัญ คู่บ่าวสาว หรือการผูกข้อไม้ข้อมือ เป็นความเชื่อในการเรียกขวัญให้มาอยู่กับเนื้อกับตัวของคนเหนือ คนภาคอีสานและก็คนลาว เป็นการรับขวัญเขย รับขวัญสะใภ้ เป็นการรับขวัญคู่บ่าวสาวให้มีความสุข ให้ได้พร ครองเรือนกันดีๆ เริ่มพิธีก็พร้อมกันจูงมือ กันขึ้นบ้าน นำไปนั่งรอที่พาขวัญของตน ที่ตั้งเคียงคู่กัน ท่ามกลางญาติมิตรสหาย ระหว่างที่เฒ่าแก่และพ่อแม่ ก็จะนำขันหมากไปมอบให้กับเฒ่าแก่ฝ่ายหญิง เพื่อตรวจดูสินสอด ว่าครบถูกต้องแล้วก็จะรีบนำเอาไปให้เจ้าสาวเข้าพาขวัญ ต่อจากนั้นก็ทำพิธีสู่ขวัญแต่งงาน โดยใช้วิธีแบบประเพณีสู่ขวัญ โดยหมอสูตรหรือพราหมณ์ชาวบ้าน ที่ลาวเราจะเรียกว่าหมอพร จะกล่าวคำสวดคำขวัญอวยพร เสร็จแล้วหมอพรก็จะมอบไข่ หรือนำไข่ต้ม จากพาขวัญมาปอกแบ่งครึ่งให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวกินกันคนละครึ่งใบ โดยใช้มือขวาป้อนไข่ท้าว มือซ้ายป้อนไข่นาง เสร็จแล้วก็จะใช้ฝ้ายผูกข้อมือของคู่บ่าวสาวพร้อมกับอวยพร โดยพวกญาติๆและแขกที่มาร่วมงาน ทุกคนจะต้องผูกข้อมืออวยพรให้กับทุกคน ต่อจากนี้ทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ก็นำขันดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ทุกๆฝ่าย และพร้อมกันนี้ ท่านก็จะอวยพรให้คู่สมรสจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป บางพิธีต่อจากนี้ ญาติทางฝ่ายหญิงก็จะจูงมือเจ้าบ่าวไปยังห้องที่เตรียมไว้สำหรับคู่บ่าวสาว เป็นการบอกว่านับแต่คืนนี้เป็นต้นไป เจ้าบ่าวจะต้องมานอนคู่กับเจ้าสาวที่ห้องนี้ ส่วนญาติฝ่ายชายที่เป็นผู้หญิงก็จะจูงมือเจ้าสาวไปยังอีกห้องหนึ่ง เพื่อเป็นการสู่พิธีรับขวัญต่อไป
ตอนนี้ผมก็มาในงานตอนเย็นนะนี่แอดมินอ้อยแล้วก็น้องนกนะฮะเราไปงานบุญประเพณีสู่ขวัญตอนบ่ายเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้นะ เราก็มาที่งานกินเลี้ยง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่โพนโฮงนะ ผมเพิ่งมาแล้วก็งานนี้แบบสวยอ่ะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ไม่เหมือนกันในโรงแรมเลย แต่เขาจัดที่นี่ที่โรงเรียนประถมนะทำให้เหมือนโรงแรมเลยน่ารักมากๆเลย แล้วแอบเห็นมาด้วยว่าเขาจัดที่พิเศษให้เราด้วยเด้ <laughs> อยู่ข้างเวทีเลยป้านำ <laughs>
เมียสร้างเอาใจ และเป็นลูกหลานที่ดีของพวกเขาตลอดไป ข้าพเจ้าขอถือเอาโอกาสนี้ อวยพรใสอันประเสริฐให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรง เข้มแข็งทั้งกายและใจ บรรดาสหายทุกท่านที่มีเกียรติที่มาร่วมงานในมื้อนี้ เชิญชวนทุกท่านนั้นยกจอกเพื่อเป็นสักขีพยานให้แก่ครอบครัวของพวกข้าพเจ้า
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ชาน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 า โอ้ วันเวลา อาจทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป ไม่ว่าดีหรือจะร้ายจะอย่างไร แต่จิตใจผู้คนยังงดงาม จะจดจำ รอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป จะอย่างไรเราจะเดินไปด้วยกัน แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together Whoa.